เล่นเล่น นั่นแหละ
แหวะ
ทำ
เฮ้ยสวยปะ
ท็อป
อีนิดเดียวอะ
ท็อปจับบอลเสียลูกช่วยช่วยไม่งั้นเพื่อนเหนื่อย หลัง หลัง หลังหลัง
โดนฉก
ท็อปดึงไปเสาสองเลยพี่
หมดเลยกีนี่ พิติดสู้สู้ เรียบร้อย เรียบร้อย
เล่นเองทำเองทำเองลูก เก่งมา เออ ทำมันไปเลยช่วยหน่อยน้องนู้นช่วยหน่อย กลางกลาง
ฮึบ
นั่นแหละท็อปทำ
สวย เฮ้ยสวยป่ะ เฮ้ย
เยอะ
เอาว่ะ เอ้ยในวัย48ของเขา
ไปเยอะไป ตาม
ไปไหน เคอร์ฟิวแล้ว
หลังเข้าเสียง
เคอร์ฟิวของที่นี่เลยบ้าน
เฮ้ย save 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 โอ้โทษโทษโทษ มัวแต่มองเฮ้ย
คนนะอ้วนหรือว่าสี่คนต่อไป
ซูเกซูเก ต่อไป ตาย โอ้
เจ็ดเอก
บอกเลย ไปเล่นตรงไหนดีเนาะ
เล่น ตรงไหน ด้านข้างให้ป่ามยืนกลาง ให้พี่ท็อปเล่นข้างหน้าพี่ติ๊ดตะเคียงยืนทางนี้ไง เออ เอกเอก
เข้าไหม
เอาไอ้เหี้ยลืม
เอ้า พี่เอก ไอ้นี่มันมองแต่มันไม่หันกล้องโอ้โหจบเลย
เล่นเป็นพี่เอกเป็นพี่เอก
เย้ สวยเลยไม่ได้ทำไมจังหวะพี่เอกนะวะ
เอกบอกว่าไม่ยึดติดแต่เครื่องนิดๆแหละ
มึงกองเหี้ยอะไรกันไม่รู้
ไม่หันแต่หัวกล้องไม่หันโอ้เร็วจริง
เครื่องนิดนึง
จบเลย
ก็พี่ถามผมก็โอ้
โอ้
เปลี่ยนพี่เอกบอกเป็นพี่
ยิงดีด้วยจะผิดเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ พี่ถ่ายนานแล้ว เฮ้ย เฮ้ยรีบลงรีบลงน้องมันเร็วด้วย น้องมันเร็วด้วยเบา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  เบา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  เออ เฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยไล่เด็กวะเฮ้ยเฮ้ยได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ไหม เฮ้ยเอาวะเฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาให้สุด เฮ้ย สวยป่ะ ตับ เฮ้ยอย่า ระวังระวังนะ เย็บ
สายพีกว่างพี่ สวยจ่ายยากไปซัน ไม่ปรับเชือก เดี๋ยวกูไปปรับอยู่ห้องก็ได้ มาเดี๋ยวกูไป สวยสวยยิง ปู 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 มีคลิปด้วยโอ้โห ทับจบ เซตใหม่ได้พี่ สวย สวยพี่ อย่างนั้นแหละกว้างๆ วันจบจบ ทับยิง ไอ้อ้วนยิงกับเข้าแล้วเมื่อกี้ โอ้ระวังเจ็บฟ้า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 
มันเล่นแรงใช่ไหม
สั้น10 นาทีแล้ว15จบดิโน่ โน่ โอ้โน่ ยิงอะไรอ่ะ ไม่ เอาพี่รู้บอกว่าจบ11สั้นถึงสั้นถึง11แล้วพี่บอลตายบ่ บอลตายครับบอลตาย ตายตายตาย
โอเค
รอคุยแล้วเอา
ปาด หลังเข้า โอเคอ้วนได้ ตาม ของมันตะเคียงไว้
ยื้อเปยื้อ ไม่ได้ปะ โอ้ย
ฟิวฟิวฟิว
โอ้ย
ฟิวฟิวฟิว ท็อปเล่นน่ะติดตะเคียงก็ได้น่ะ
สันได้สันได้ซ้ายสุดเลย ซ้ายสุดไปแล้ว ช้าไป
เขาเรียกบอลหนาเมื่อกี้
มันจะยืนมากเว้ย ร้อย ยอดเลย ต่อกันเอง เต็มแล้วนะเต็มแล้วนะ ไปเลยไปได้ไป ไปป่ะไปป่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังมีลายอยู่ โอ้ยเฮียเสียบด้วยเลย สวยวันผมต่อกลางแดนสกบวมแล้ว
สปินไม่ออกแล้วเหนื่อยแล้วเหี้ย
โอ้ย จัดไปแล้วจัดไปแล้ว
บอลตายบอลตาย อีกลูกหนึ่งแถมลูกหนึ่ง โอ้ มี โอ้มาเลยเมื่อกี้ รองเท้าไม่ดีวันนี้รองเท้าไม่ดี พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว